กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ มื้อนี้สาวเหมยก็ได้มีโอกาสเนาะเข้ามาหาทางน้องรอดเพิ่น ทางน้องบุญรอดเพิ่นหั้นแหละ เพราะว่าสาวเหมยก็บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นหลายเนาะ ก็ได้มีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้แนะนำทางสาวเหมยเพิ่นให้มาถามเรื่องราวคร่าวๆทางน้องบุญรอดอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากรู้รายละเอียดนะ เรื่องรายละเอียดทางของน้องเพิ่น สาวเหมยก็ได้มาถามเรื่องคร่าวๆของน้องเพิ่นนี่แหละ สิเป็นจั่งใดก็ปะ เข้าไปทักทายถามเรื่องราวคร่าวๆของน้องเลยเนาะ ทางสาวเหมยก็ได้มากับทางแม่โตเซนเพิ่นเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย เฮาก็ฝากทาง FC สาวเหมยเนาะ ติดตามทางช่องแม่โตเซนเพิ่นแหน่ เพิ่นก็ได้มาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิดเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นก็
ฝากพ่อแม่พี่น้องทาง FC สาวเหมยบ้านป่าเนาะ
โดย
ฝากติดตามแม่น้องโตเซนแหน่เด้อเนาะ
โดย ทางนี้ก็เพิ่นก็เป็นเอื้อยของสาวเหมยเองเนาะ แม่น เพราะเฮาเป็นเอื้อยเพิ่น เอื้อย
ลูกพี่ลูกน้องกันกับ
แม่น เฮาก็สิได้มาร่วมงานกัน มื้อนี้ก็สิได้เดินทางมาทางหาทางน้องบุญรอดเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น เพิ่นก็เอื้อย เพิ่นก็จึงเป็น เพิ่นก็มาเขตแรกเพิ่นว่า
ครั้งแรกของเฮาเลยหั้นนะ
แม่น
ปกติก็ถ่ายแต่อยู่นำไร่นำนาหั้นนะ
โดย มื้อนี้ก็สิได้มาลองเนาะ แนวใด
ก็ตื่นเต้นอยู่
เออ สู้ๆ แล้วเฮาก็เข้าไป ขึ้นไปหาทางน้องบุญรอดเพิ่นเนาะ ไป ไปพร้อมกันเลย ทางเฮาก็สิได้ขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็อยู่เทิงพุ้นแหละเพิ่นว่า ก็สิขึ้นมาหาเพิ่น จักเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ มอนอนบ่นี่ ผู้ ว้า คักเถย โอนชากแท้ โอ้ ทางมาเพิ่นก็มีอีก แม่นๆ ป้า เฮาขึ้นมาทางหาน้องทางบุญ น้องบุญรอดเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ย เป็นจั่งใดวะ โอเค ทางเฮาก็
ฮอดแล้ว
สบายดีน้องบุญรอด
สบายดี
โดย สบายดี
น้องบุญรอดเพิ่นเด้อเนาะ
ไปเข้ามาของผังตอน พอกินตำสาดยันเมื่อย
โดย
บ่มีหยังผักหลายเนาะ เป็นจั่งใดเลย ตำสาด
โดย
มื้อนี้ได้จักผืนละตำสาด
หา ยังบ่ได้มื้อนี้
อ๋อ
ยังบ่ได้เนาะ
โดย
คือว่าเพิ่นยัง
กำลังตำหั้นนะ
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เด้ อีกบ่หลายหน่อยหนึ่ง
ตำอีกหน่อยหนึ่งพอดีแหละ สาวเหมยเพิ่นมาตำซอย
สาวเหมยก็อยากลองอยู่นะเป็นจั่งใดล่ะเบิ่งสิลองเบิ่งเด้อสาวเหมยสิลองเบิ่งเด้อ โอเค พ่อแม่พี่น้องสาวเหมยก็ได้มาหาทางน้องบุญรอดเพิ่นเนาะมาแล้วก็เห็นทางน้องเพิ่นนี่ก็ตำสาดงอมๆแง้มๆอยู่
เออ
อันทางน้าสาวเพิ่นก็ยากลูกน้อยลูกน้อยเพิ่นก็หาก็นอนนี่
เออน้องเพิ่นก็นอนอยู่เด้
แม่เพิ่นหาก็นอน
ไปอูอยู่
เอาสิมา ตำสาดนำน้องเพิ่น หากก็บ่ ได้ตำนี่ ถ้าแม่โตเซนเขาไปตำอันสาดนี่ป๊า หลายหลายหลายปีเติบอยู่ เพราะว่าในเรือนก็จักสิตำนำไผแม่ก็เพิ่นก็เพิ่นเฒ่าเพิ่นก็บ่อยากตำ
อืม แม่น้องตะเซนตำทุกปีแต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้เอาส่ำใดปีนี้
ยังบ่ได้เอาบ่ปีนี้เจ้านะ บ่คันง่ายที่ข้อยสิเห็นคักอยู่ เป็นจั่งใดน้องล่ะเจ้านะ ยังบ่ได้ไปเรียนอยู่บ่
โดย
เรื่องราวเป็นจั่งใดแหน่การเรียนเราน่ะ ฮะ อ๋อบ่เป็นหยังดอก
มาทงห้ามบ่
อุ้ยกายแล้ว ได้บ่
ได้อยู่ได้
หน่อยหนึ่งเนาะอุ้ย ก็ใส่หลายโพดบ่
เจ้าก็จ่อเอาเด้
ต่อเอาบ่บัดนี้นะ แหน่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อแบบคือทางอัน
ไม่ใช่
น้องนี่ก็บ่ได้ไปเรียนเลยเนาะ
โดย
โดยก็บ่มีไผแบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็บ่มีไผเข้ามาหาเจ้าบ่ ทาง
โดย
เราก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นเนาะแม่โตเซน
แม่น
เราก็อยากรู้
อ่าก็คืออันน้องเพิ่นอยากเข้าโรงเรียนบ่
แม่นทางน้องเพิ่นก็อยากเข้าโรงเรียน
อ๋อ
ทางน้องเพิ่นก็แต่ก็ยังบ่มี ทุน
โอ
ยังบ่มีทุนเรียนน้องหล่าเนาะ
้ยังบ่มีทุนอ๋อ
โดย
เสื้อผ้าเจ้าก็ยังทันได้ซื้อแล้วว่ะ
โดย
เสื้อผ้าทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ซื้อ
และสำมะโนครัวอิหยังเพิ่นน่ะ ได้แล้วบ่แหละเพิ่นแล่นอิหยังแล้วบ่
ยังบ่ได้แดง
หา ก็ยากทางนี้เด้สาวเหมยเอ้ย
ถ้าว่าสำมะโนครัวนี่ยังบ่ได้ก็เฮ็ดยากอีกเนาะบ่
แม่น
โดย
โอ
ก็ต้องยาก้อีกเด้
ต้องย้ายสำมะโนครัวมาอีกเนาะ
โดย
แต่เจ้าทันได้ย้ายซ้ำบัดนี้ค่ะ
โดย
ยังอยู่นำแม่พู้นเนาะยังอยู่บ้านพู้นเนาะ โอ้ถ้าว่าเนาะแม่นตุเซนแต่ว่าเราย้ายนี่ก็คือสิ โดนเติบเนาะคันปีนี้ก็สิทันอยู่บ่ยังกลางปีพู้นเดะเนาะ เพื่อสิอันนั้นหั้นน่ะเพื่อสิย้ายอิหยัง เจ้าทันได้เมือหาแม่เจ้าเลยบ่ เมือแล้ว
ยังบ่ได้เมือ
ยังบ่ได้เมือเลยบ่ เป็นจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะ จะกินข้าวเที่ยงแล้วล่ะ
ยัง
ยังทันได้กินอยู่
โดย
โอ้ยังบ่ได้มีแนวกินบ่สิกินข้าวกับหยังเจ้าน่ะ กินข้าวกับหยัง ทันได้กินยังบ่รู้เลยว่าสิกินหยัง
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่รู้เลยว่าสิกินกับหยังเนาะ
โดย
มื้อเช้านี้มีหยังแหน่กินซะได้กินข้าวอัน
เช้านี้กินข้าวกับแกงเห็ด
โอ้เฮ็ดมาไสล่ะ
อ๋อโอ้
เฮ็ดเอาในตอ
แนวแซ่บแท้
เฮ็ดโอ้เพิ่นได้กินเห็ด
บักถั่วเด้
อืม
โอ้
อ๋อ
โดย
แกงเห็ดบดบ่
โดย
โอ้ เพิ่นได้กินแกงเห็ดธรรมชาติอีกเนาะ แกงเห็ดบดเพิ่นว่า พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องนี่อยากถามเนาะ จิตใจน้องนี่ก็ยังอยากเรียนอยู่บ่ เป็นแนวใดแหละ หรือว่าแนวใด
อยากเรียน
อยากเรียนอยู่เนาะ
โดย
โอ้ แต่เพิ่นก็ยังบ่มีทุนหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่มีทุนที่ว่าเรียนเนาะ เพิ่นก็ยังบ่มีทุนอยู่
แม่น ต้องซื้อ บิกปึ้ม แล้วก็เครื่องเรียนหั้นเด้เนาะ
แม่น เสื้อผ้าหน้าแพรหั้นแหละ
แต่ก็ มันยากที่ว่านำสำมะโนครัวหั้นแหละ
โดย
เป็นหลักเด้
สำมะโน โอ้ สำมะโนครัว เออ ก็หาก็รู้แล้วว่าสำมะโนครัวเจ้ายังบ่ได้เนาะ
โดย
ยังบ่ได้ย้ายมาอยู่ อ้าว คันว่าเข้านี่ก็
หรือ
สิเข้าพู้นบ่
ว่าบ่เกี่ยวกันบ่ซั้นกับสำมะโนครัว แบบชื่อนามสกุลอิหยังอิหยังหั้นนะ
บ่เกี่ยวติข้อยว่าบ่เกี่ยวติสำมะโนครัวนี่
บ่เกี่ยวบ่
เพราะว่าเรื่องการย้ายแบบมันบ่เกี่ยวนะสำมะโนครัว มีแต่เราเขียนใบยกย้าย เพราะว่าเลาก็เรียนอยู่บ้านนี่แล้ววะน้องหล้า เจ้าก็ตอนเจ้ามาเจ้าเรียนบ่อยู่บ้านหรือว่าบ่ได้เรียนเลย
บ่ บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลยเนาะ มันเกี่ยวกันบ่วะ เราก็ยังบ่รู้สาเหตุเนาะ ยังบ่รู้เรื่องรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวเราสิถาม คันว่ามีทุนแบบว่า ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาแล้วก็เราก็สิอันน่ะ ถามเรื่องรายละเอียดเนาะว่าเรียนนี่มีใบอันสำมะโนบ่หั้นนะ ย้านแบบว่าย้านบ่มีหั้นนะ สาวเหมยก็ยังบ่รู้เรื่องรายละเอียด เพราะว่าเราคือว่าสาวเหมยเรียนตอนนั้นคือบ่ได้มีนะ
บ่มี มีแต่เราเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็
แม่น
วันเดือนปีเกิดแล้วก็ไปโรงเรียนหั้นนะ
กับที่อยู่เราหั้นแหละ
แม่น
ก็บ่มีนะ ย้านบ่มีแหละ ข้อยคิดว่าคือสิบ่มี
แต่ว่าสำมะโนครัวคือเราเวลาเราไปเฮ็ดเวียกหั้น บ่อนนี้บ่อนนั้นเด้
แต่สำมะโนครัว
เราต้องใช้หั้นนะ
โดยๆๆๆ คือน้องเพิ่นก็ เลาก็จักสิย้ายมาเนาะหรือว่าแนวใดเนาะ
ถ้าเวลาเราไปทำงานหรือว่าเฮ็ดเวียกฝั่งไทยเราก็ต้อง
หึ
เฮ็ด
ข้อยคือบ่ดึงบ่ไปวะ
พาสปอร์ต ต้องใช้สำมะโนครัวนำ
อ้าวผิดๆๆๆ แม่นๆๆ
หรือว่าเราสิเดินทางไปบ้านนี้บ้านนั้น แขวงนี้แขวงนั้นก็ต้อง เวลาเราสิเฮ็ดเวียกอิหยังหั้นนะ เราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
อืมโดยๆๆ
สำมะโนครัว
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้ ทางน้องเพิ่นก็คือสิเมื่อยแหล้วเนาะ ร้อนน้องหล้าเนาะ
โดย
ร้อนเนาะ
เพราะว่า
อ้าบ่ไหวเลย
อยู่เทิง
แม่นสังกะสีแดดแรงอีหลี
สังกะสีเด้เฮ้ย
ปะ เราก็สิได้ชวนน้องออกไปลมอยู่ลุ่มเนาะ เพราะว่ามันอากาศร้อนแรงอีหลี ย้านน้องเพิ่นนี่พู้นเป็นลมพู้น <laughs> ร้อนแรงอีหลีในสังกะสีเนาะ ปานนั้นนะเราก็สิได้ลมกันโอ้ลมกันอยู่ลุ่มเนาะ
แม่นแม่น
ไป ลมกันอยู่เทิงก่อนน้องหล้า
ว่าต่ำสาดก็ร้อนอยู่แล้ว
แม่น บ่ร้อนเลย
แล้ว เพราะว่า อั่น สังกะสีแหมสังกะสีแหน่เนาะ
แม่นๆ ร้อนร้อน
เพราะว่าช่วงนี้ก็ น่ะ แดดซ้ำ
แดด ไป จั่งใดก็ลงไป ลงไปลุ่ม ນ້ອງນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເສື້ອຜ້າໜ້າແພເນາະ.
ໂດຍ.
ຊຸດນັກຮຽນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ນີ້ເຮົາກໍຈໍ້ຈັ້ນມາແລ້ວ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່. ໜ້າສົງສານນ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ທາງບ້ານທາງເມືອງເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເມືອເລີຍບໍ່ລະ?
ເມືອ ຕອນແລງກໍເມືອ ຍ່າງເມືອນອນນຳແມ່ຕູ້
ໂອ້
ຄູ່ມື້.
ໂດຍໆ ຍ່າງເມືອ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍນອນຢູ່ບ້ານເນາະ. ກໍຄືຢູ່ແບບວ່າ ຄືທາງອັນບ້ານຂອງເຈົ້າເອງນີ້ຊະ ບ້ານນຳແມ່ພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ເມືອບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ແບບຄືດຽວນີ້ແມ່ເຈົ້າກໍໂທຫາເຈົ້າຢູ່ບໍ່ ແມ່ເຈົ້າກໍ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໂທ.
ບໍ່ໄດ້ໂທຫາ. ເຈົ້າໄດ້ໂທຫາແມ່ເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີເບີເພິ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ມີເບີເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນແດ່ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ນ ນ້ອງເພິ່ນກໍມາດຳນາຢູ່ພີ້ເນາະ.
ເພິ່ນກໍມາດົນເຕີບບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ກໍຈັກປີ ຮອດໄດ້ 2 ປີບໍ່?
ຮອດແລ້ວ.
2 ປີເດ້. ນ້ອງເພິ່ນກໍໄປຢູ່ນຳນ້າບ່າວເພິ່ນກໍ 2 ປີແຫຼະ. ເຮົາກໍອີ່ຕົນນ້ອງເພິ່ນ ນ້ອງເພິ່ນກໍຢາກຮຽນ ນ້ອງເພິ່ນກໍຢາກຮ່ຳຢາກຮຽນ. ອາຍຸນ້ອງຈັກປີລະ?
15.
15 ປີແລ້ວ.
15 ປີແລ້ວ. ຄັນຊິໄປຫາເງິນຢູ່ໄທກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຄືທີ່ຜ່ານມາຄືເຈົ້ານີ້ ຄືວ່າໄດ້ໄປຫາເຮັດວຽກຢູ່ບໍ່?
ໄປຢູ່.
ໄປຫາເຮັດວຽກຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແບບຄືໄປຫາເຮັດຢູ່ແຖວໃດລະ?
ໄປເທື່ອໜຶ່ງ ໄປຢູ່ບ້ານພີນນີ້ເດ້.
ແບບຄືເຮົາບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເຄີຍໄປເຮັດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຄືໄປນີ້ໄດ້ ແບບຄືເງິນເດືອນນີ້ລະ ເທົ່າໃດເງິນເດືອນນີ້?
ເພິ່ນໃຫ້ເດືອນລ້ານໜຶ່ງ.
ໂອ້ ເຈົ້າໄປເຮັດວຽກຫຍັງ?
ເອົານ້ອງ ແລ້ວກະບັດເພິ່ນເອົາລູກເພິ່ນໄປນຳ ກະຂາຍເຄື່ອງໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ເພິ່ນເວົ້າງ່າຍໆ ເພິ່ນກໍຂາຍເຄື່ອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແບບເຮົາກໍໄປເອົາລູກເພິ່ນວ່າຊັ້ນໆເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນໃຫ້ເງິນເດືອນກໍເດືອນລ້ານປາຍເນາະ. ໂດຍ. ລ້ານປາຍກໍລ້ານ
ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ບ້ານເຮົາ.
ຊິເຮັດສັບໄປສັບມາເດ້ ບາງມື້ກໍເອົາລູກ ບາງມື້ກໍເພິ່ນໄປວຽກກໍຂາຍເຄື່ອງແທນເພິ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍໆໆ.
ແບບເອົາລູກຊ່ອຍເພິ່ນນຳ ຂາຍເຄື່ອງໃຫ້ເພິ່ນນຳ ປະມານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍ ເຈົ້າໄປເຮັດດົນເຕີບບໍ່?
ດົນ.
ຈັກເດືອນ?
ໄດ້ 4 ເດືອນ.
ໂອ້ ປະມານ 4 ເດືອນ 5 ເດືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບຄືເງິນທີ່ເຈົ້າໄດ້ມາ ເຈົ້າເອົາແບບວ່າມາແນວໃດ ໃຊ້ຈ່າຍ?
ເອົາໄປຊື້ໂທລະສັບເດ້.
ໂອ້ ເຈົ້າເອົາໄປຊື້ໂທລະສັບ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໂທລະສັບກໍບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍໆໆ ເພິ່ນກໍໜ້າເຫັນໃຈເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າເງິນເດືອນກໍຄືວ່າລ້ານໆເນາະ ບັດຊື້ຢູ່ຊື້ກິນເນາະ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດໂທລະສັບແດ່ ທາງເພິ່ນກໍບໍ່ມີຄົນຍື່ນວ່າຊັ້ນຊະ.
ຢູ່ກັບນ້າບ່າວເນາະ เราก็ต้องหาแหน่ ເພາະວ່າຈັກອີ່ຫຍັງແຫຼະເນາະ ຄືວ່າແຫຼະ อยู่นำเพิ่นก็อาศัยอยู่นำเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นำเพิ่นนี่แหละเนาะ น้าบ่าวเพิ่นก็บ่ได้ร้ายอิหยังเนาะ
โดย โดย
อยู่ก็สบายใจแล้ว
คือทางเจ้านี่ ซื้อแบบว่า โทรสอกโทรศัพท์ที่พอได้สื่อสารแต่แม่เพิ่นก็บ่โทรหาเลยเนาะ
โดย
โอ้ แม่เพิ่นก็บ่โทรหาบ่สนใจลูกเลยนะ ก็คือลูกนี่สิเข้าโรงเรียนนี่ก็ยังบ่รู้บ่สนอีกเนาะ ว่าลูกสิเข้าโรงเรียนบ่สิอยู่กินแนวใดก็บ่โทรหาเลย
โดย โดย
ทางเจ้านี่คิดฮอดบ่แม่เจ้า
ถ้าเพิ่นบ่คิดฮอดก็ ถ้าเห็นเพิ่นก็คิดฮอด ถ้าบ่เห็นก็บ่คิดฮอด
แบบคล้ายคล้ายเพิ่นก็คือบ่คิดฮอดเราละเนาะ คันเพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็สิมาหาเรา
โดย โดย
ถึงที่กับโทรหาเรา
โดย
แต่อันนี้เพิ่นก็บ่โทรหาบ่ติดต่อ ก็แปลว่าเพิ่นก็บ่คิดฮอดเรา
โดย
ก็คือเราก็อยู่กับน้าบ่าวก็คือว่ามีความสุขอยู่แล้วก็เลยบ่ได้คิดนำพ่อแม่แหน่เนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็อยู่นี่ก็ได้แล้วหั้นนะ
โดย
ก็คือว่าเรื่องว่าคิดฮอดก็คิดฮอดอยู่หั้นนะ แบบถ้าเป็นทางน้องเลาก็ แต่เราก็เฮ็ดได้เนาะ
โดย
ก็บ่ได้ ก็สิคิดฮอดก็จั่งใดล่ะแบบบ่ได้มีโทรศัพท์ บ่มีเบอร์โทรหาทางแม่เพิ่นแหน่หั้นนะ
แม่น ก็คือเราอยู่นำเพิ่นนี่ก็ ครอบครัวเพิ่นก็หลายคนบ่
ครอบครัวเพิ่นก็บ่หลาย
บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
แต่เพิ่นก็คือว่า เพิ่นก็มีคือว่าได้ลูกนอกลูกน้อยเพิ่นเนาะ
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็เอาอัน นี่กอยมาให้ <laughs> เอาหนึ่งกอยมาให้
อันหนึ่งกอย
โอ๊ย ขอบใจหลายๆเด้อเด้อ เจ้าอยู่ดีมีแรงผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นได้นี่
แม่นละ
พ่อแม่พี่น้องหนึ่งกอย
หนึ่งกอย
<laughs> อ่ะทางวันนั้นเพิ่นก็มาให้อีก โอ้ย เออ โดย แบบว่าทางเพิ่นก็บ่โทรหาติดต่อก็คือทางที่ลูกเต้าสิเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่กินแนวใดก็บ่โทรหาเนาะพ่อแม่ก็ โอ้
โดย
แบบคือพ่อเจ้าเดะซะ เลาก็บ่ได้ติดต่อหาเจ้าเลยบ่
บ่ เพราะว่าน้องบ่รู้เดะว่าไผเป็นพ่อ
แบบว่าแต่เกิดมายังบ่เห็นพ่อน้องหล้าเนาะ
โดย
โอ้ ก็คือแบบว่า คือเจ้านี่แบบเกิดมานี่ก็อยู่นำอั่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่
โดย
แต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปไสซะเพิ่นเดี๋ยวนี้
เพิ่นเสียแล้ว
โอ้ เพิ่นเสียเบิดเลย
โดย
โอ้ เพิ่นก็เสียหลาย
ก็คือน้องเพิ่นนี่ แนวใดล่ะว่าสิเว้าอันน่ะ คือพ่อน้ากับอันนี้ก็
โอ้ย ไก่ก็อยากกินกอยเนาะ
ก็คือแม่น้องตัวเซนอยากถามเนาะ ก็คือพ่อเจ้าเป็นคนลาวบ่หรือว่าแนวใด
พ่อรู้แต่ว่าพ่อเป็นคนไทย
โอ
แต่บ่รู้ว่าอยู่จังหวัดใด
้
อยู่ไทยแต่อยู่แถวใดก็บ่รู้
โอ้ บ่รู้ ยังบ่รู้ชื่อแล้วก็บ่รู้จังหวัดแขวงที่เพิ่นอยู่เนาะ
โดย รู้แต่ชื่อแต่นามสกุลก็บ่รู้
อ๋อ ทางแม่น้องก็คือ
อ๋อ
มีน้องแล้วก็มาพี้เลยบ่ มาคลอดอยู่พี้หรือว่าแนวใด
แม่มาได้อยู่พี้
โอ้ โดย ๆ
แบบว่าเพิ่นมาเกิดพา มาเกิดอยู่พี้แล้วก็ปะไว้ให้ ปะเจ้าไว้นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงบ่
โดย
อ๋อให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงซี้บ่
โอ้
อ๋อ
โดย
และ ทางแม่ก็บ่ได้บอกว่า บ่ได้บอกบ่ว่า พ่อชื่อแนวใดหรือว่าแนวนี้แนวนั้นหั้นนะ
บ่ มีแต่ถามแม่ แม่ก็บอกแค่ชื่อ
โอ
โอ้
้
โดยๆๆๆคือเราก็
ทางเราก็สิติดต่อทางพ่อก็ยากเนาะ
แม่นเพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เพราะว่า แม่น น้องเลาก็บ่เคยเห็น อีกอย่างก็รู้แต่ชื่อ นามสกุล หรือว่าเบอร์อิหยังเราก็บ่รู้แหน่หั้นนะเนาะ
แบบคือทางน้องเดะซะอยากเห็นบ่พ่อคิดฮอดบ่แบบซี้หั้นน่ะ
โดย ก็อยากรู้อยากเห็นว่าพ่อเป็น
อืม
อืม
จั่งใด
โดย
พ่อ
แบบหน้าตาเป็นแนวใดเนาะน้องหล้าเนาะ
ชื่อหยังเป็นไผเป็นไผ
แม่นเนาะ
แม่นคือว่าของเพิ่นก็เป็นพ่อเราเนาะเราก็อยากเห็นอยากรู้หั้นนะว่าพ่อเรานี่เป็นจั่งใดแนวใดก็อยากเห็นพ่อว่าพ่อเป็นจั่งใดชื่อจั่งใดเพิ่นอยู่แนวใดเนาะ
โดย โดย
อืมจั่งใดก็สู้สู้น้องหล้าเอ้ยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้
โดย
แม่นเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น เพราะว่าอยากเห็นหน้าพ่อก็ ตั้งว่าแล้วตั้งแต่เกิดเนาะ ก็ยังรู้แต่ชื่อ แต่ว่าหน้าตา
แม่น คือแบบว่าน้องนี่ใจน้องตอนนี้หาแนวใดก็อยากเรียนบ่น้องหล้า
โดย
อยากเรียนเนาะ
โดย
โอ้แต่ว่าเงินเรานี่มันก็บ่มีเงินแบบทุนแบบสิส่งเรียนเนาะ
โดย
แบบว่าค่าเทอมนี่ก็แพงเนาะเติบเนาะ
โดย
ที่เจ้าสิมาซื้อเสื้อผ้าบ่ซื้อบิกบ่ซื้อปึ้มบ่นี่มันก็แพงแม่นบ่เพราะว่าคือเว้าคุมื้อนี้มันก็เครื่องข้าวของอิหยังก็แพงเนาะคือเจ้าทางน้องเพิ่นอยากเรียนเฮ็ดแนวใดทางเราก็โอ้ยตาอีตนแม่โตเซนเด้ทางน้องเพิ่
โดย โดย
แม่นเนาะ
นก็อยากเรียนเนาะ มาฮอดนี้เราก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าเข้ามาเห็นทางช่องสาวเหมยหรือว่าแม่ตู้เซนเนาะ
โดย โดย
อยากให้ทางเราเป็นสะพานบุญให้ทางน้องบุญรอด ก็
หรือว่าอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นหั้นนะเนาะ
แม่ แม่นก็
โดย
อยากประกอบส่วน
โดย
หรือว่าให้ทุนการศึกษาหรือว่าร่ำเรียนนี่แหละทางน้องเพิ่นนี่ก็ติดต่อมาทางช่องสาวเหมยหรือว่าแม่ตู้เซนก็ได้เนาะ
โดย
จิเราก็พร้อมจะเป็นสะพานบุญให้ เพราะทางน้องเพิ่นก็อยากเรียนแต่ก็บ่มีทุนบ่มีทุนเพราะว่าคือเว้าหั้นแหละเพิ่นก็บ่มีพ่อบ่มีแม่
อาศัยนำน้าบ่าวหั้นเนาะ
พ่อ แม่นเพราะว่าน้าบ่าวเพิ่นก็ยากมีลูกน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละ
แม่น ก็บ่ได้ไปหาหยัง
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็ข้าวน้ำเพิ่นก็บ่หลายสิมาส่งลูกส่งหลานเรียนก็มันก็สิบ่ได้เพิ่นว่าเพราะว่าลูกเพิ่นก็น้อยเพราะว่าการใช้จ่ายมันก็หลายการส่งลูกหลานเรียนก็จั่งว่าหั้นแหละเนาะน้องหล้าเพิ่นก็บ่มีเนาะ
โดย โดย
เราก็เกรงใจเพิ่นบ่แนวใด
โดย
อืม
อยู่นำเพิ่นเป็นแนวใดอยู่นำเพิ่นน่ะเพิ่นก็ดีอยู่บ่
ดีอยู่
โอ้เพิ่นก็รักก็แพงอยู่บ่
โดย
โดยเพิ่นก็ส่ำพ่อแม่เราเนาะเรามาอาศัยนำเพิ่นเราก็
โดย
แม่นเนาะ
รักแพงเพิ่นหั้นแหละจั่งใดก็เราก็ส่ำเป็นลูกเพิ่นหั้นแหละเพิ่นรักแพงเราเดะเพิ่นจึงเอาเรามาเลี้ยงเนาะเพิ่นจึง
โดย
เอาเรามาอยู่นำเนาะ แม่นแหละ จั่งใดก็ทางน้องเพิ่นก็เว้าง่ายง่ายคือเพิ่นก็อยากเรียน แนวใดก็สิเรียนเพิ่นว่า หากจั่งใดเพิ่นก็เว้าว่าบ่มีทุน มีแต่ปัญหาแนวเดียวนั่นแหละเนาะ ด้านการเงินเพิ่นว่า
แม่น
เราก็ช่างสงสารอิโตนทางน้องเพิ่น
แม่น อิโตนทางน้องเพิ่นสงสารเนาะ
แม่น
ก็
ทางเราก็บ่มีหยังหลายเนาะ สิได้ขอตัวจบคลิปลงไปก่อน เพราะว่าย้านน้องเพิ่นน่ะหิวข้าว บ่แม่นหยัง <laughs> เพราะน้องเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเราก็จะให้น้องเพิ่นได้ไปหากินข้าวกินน้ำก่อน จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่น้องหล้าเนาะ
โดย
สบายดี
สบายดี
โดย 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 สบายดี โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวเหมยก็ได้เข้าไปทักทายถามเรื่องราวข่าวคราวของทางน้องบุญรอดเพิ่น ก็คือว่าเพิ่นก็อยากร่ำอยากเรียนเพิ่นว่า คือว่าเพิ่นอายุเพิ่นก็ยังน้อย อายุ 15 ปีเนาะ เพิ่นก็ยังอยากเรียน ยังวัยเรียนอยู่นะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีทุน ยังบ่มีทุนเรียนนะ สิว่ามาซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรมันก็แพงเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มี น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้หยังเลยตอนนี้ เพราะว่าเข้าโรงเรียนก็สิได้จ้อจั้นเข้ามาแล้วเนาะ ก็ยังบ่โดนเติบ เพราะว่าวันจันทร์นี่แหละ เพราะว่าวันที่ 3 ที่ 4 ก็เข้าแล้ว วันจันทร์นี่แหละ น้องเพิ่นก็ เพิ่นอยากเข้าโรงร่ำโรงเรียน ก็บ่มี เพิ่นว่าคันสิอาศัยนำน้าบ่าวเพิ่นก็บ่มี เพราะว่าน้าบ่าวเพิ่นก็ยากลูกน้อยแหน่ การใช้จ่ายเพิ่นก็หลาย เพราะว่าลูกน้อยเพิ่นก็สิได้ซื้อนมให้ลูกเพิ่น แพมเพิสให้ลูกเพิ่นแหน่ แบบนี้หั้นนะ แบบนี้ทางสาวเหมยก็วอนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นเข้ามาเห็นทางคลิป ทางช่องสาวเหมย ถ้าว่าเพิ่นอยากประกอบส่วน หรือว่าอยากให้สาวเหมยเป็นสะพานบุญให้ก็ติดต่อทางช่องสาวเหมยเนาะ ทางเราก็ยินดีต้อนรับให้ว่าให้อยากเป็นสะพานบุญให้ทางน้องบุญรอดเพิ่น เพิ่นก็อยาก หรือว่าอยากมาให้น้องบุญรอดนี่เรียน เป็นทุนการศึกษาให้ทางน้องเพิ่น น้องเพิ่นก็อยากเรียน เพิ่นว่าแนวนี้แหละ อยากส่งเสริมทางน้องเพิ่นก็ติดต่อทางช่องเราได้เนาะ มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงไปก่อน สบายดี